โอเค ต่อไปหลังจากที่เราเรียนรู้กันโป๊แดงไปละ
ครับผม
วันนี้เราก็จะมา สาธิตการโป๊เหลือง
โป๊เหลืองครับคือโป้ พลาสติกครับของห้องโป้พลาสติกโป้รถยนต์เหมือนกันครับ
สีโป๊พลาสติก โป๊รถยนต์เหมือนกัน
ตีแผลมันชะกันครับผม
ก็โป๊เหลืองเนี่ยก็จะแข็งหน่อยเนาะ
แข็งครับผมมันมี2ตัวครับมีน้ำยาด้วยครับ
ก็จะมีสีโป๊ แล้วก็น้ำยาเนี่ยมันก็จะสีเหลือง สีโป้มันก็อันนี้มันก็จะมีกลิ่นหน่อย
มันแข็งออครับมันแข็งเหมือนกันครับนี่
ก็ น้ำยาเนี่ยเขาก็จะใส่น้อยเดียวพอ
ใส่น้อยเดียวครับมันแข็งนะครับ
เพราะเดี๋ยวถ้าใส่หนักเนี่ย มัน แข็งไว้แล้วมันจะโป้บะตัน
ร่วมตันครับผม
ก็เอาไว้สำหรับห้อยต่อใหญ่ๆ หรือว่า
นะครับน้อยเดียวพอครับ
ตามหูสกรู เนี่ยก็
แล้วก็กวนเข้าหากันครับกวนนี่ครับนี่ครับ
ผสม ผสมให้เข้ากัน
เข้ากันให้มันเหลืองเลยครับนี่ครับ
จะให้สีมันเหลืองทั่วเลย ก็จะมีอยู่2ตัวก็คือมีตัวสีโป้แล้วก็ตัวน้ำยา ก็ต้อง
เอาละครับเข้าแล้วครับ
มันจะเวลาเข้าปุ๊บเนี่ย ก็จะสีเหลืองทั่วๆสีเหลืองนวลๆ
ครับแตกต่างกันนะครับผม นี่คือน้ำยามันครับ นี่ครับ
โอเค
มาครับ
คราวนี้เขาก็จะมา
โอ้ครับ
โป้อะไรกันนี่ รีดบางๆ เพราะว่าถ้าไปโป๊ะหนาๆแล้วมันจะขัดยาก สีโป๊เหลืองเนี่ยจะแห้งเร็ว จะแห้งไวกว่าสีโป๊แดงเนาะเพราะว่ามันมี
จะแห้งเร็วกว่า มันเป็นน้ำยา
น้ำยาตัวเร่งตัว
จะได้ทิ้งไว้สักพักก่อนก็จะคัดได้ว่ามันจะเป็นยาง
ถ้ามันแห้งดีมันจะคัดง่ายมันจะบายางบะเหนียว ก็รีดๆไปเลยรีดๆบางๆแนะนำให้รีดๆห้ามโป๊ะมันขัดยาก โอเค นี่ก็ช่างเบิ้มก็ได้ตะกี้ก็ได้ขีดๆเอาไว้ให้มันเป็นหอยแล้วก็ เอาเจ้าสีโป๊เหลืองมาเก็บงาน ก็แนะนำครับสำหรับไว้สำหรับเก็บหน้างานต่างๆไว้หอยตอผ่องหูตะปูใหญ่ๆผ่องหูน็อตหูสกรู
นี่ครับหูอีเลยครับผมนี่ครับไม่ไหมครับต้องกลัวครับนี่ครับ มันเป็นห้อยตอนะครับผม นะครับโปรได้นะลวงว่าเรียบแน่นอนครับ
เรียบแล้วก็แข็งบะยุบ
ของมันยุบ
แล้วก็ คัดง่าย โอเคก็เดี๋ยวเราละไว้สักกำแล้วเดี๋ยวเรามาคั้นน้ำกันเนาะโอเคครับ โอเค
เอาเลยเนาะ
หลังจากที่
อาจจะคันนะ
สีโป๊เขาก็แห้งละเขาก็จะมาขัดน้ำ
คันน้ำครับผม
ก็วิธีก็ คล้ายๆขัดโป๊แดงอะแหละแต่กระดาษทรายเขาจะใช้เบอร์ประมาณเบอร์180เนาะ
โอ้แดง แต่ ครับผม
คือมันอาจกระดาษทรายหยาบๆหน่อย ก็จะทำให้ขัดง่ายเนี่ยถ้าเขาโป้ เรียบๆก็จะขัดง่าย แล้วก็ มันดีโป๊เหลืองมันดีที่ว่ามันแข็งแล้วมันบ่ค่อยยุบ เก็บงานก็ง่าย ก็ขัดน้ำเหมือนโป๊แดงเลย แล้วก็ เสร็จแล้วเขาก็ทาสแลกเนาะ
แรกเหมือนกัน
เหมือนเดิมแล้วก็พ่นพื้นพ่นสี
เหมือนกัน
ขั้นตอนเหมือนกัน
นะ
มันจะเรียบแล้วก็ เรียบแป๊ดเลย
นะครับจะเป็นห้อยนะครับผมมันจะมีดบดครับ
ที่ช่างเบิ้ม ขีดไว้นี่ก็เรียบร้อยเก็บงานสำหรับว่าเวลามีห้อยขีดข่วนอย่าง ดี เรียบร้อย ก็หลังจากที่เขาเสร็จแล้วก็อย่าลืมทาสแลกเนาะทาสแลก
ทาสแรกก่อน
เบิ่นๆไปเลยสัก 2-3 เที่ยวมันจะทำให้
แล้วก็เก็บหินกำหนึ่ง เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
สีเต็มง่ายหน่อย โอเคครับสำหรับวันนี้เขาก็ฝากไว้แต่อีเนาะสำหรับการเก็บงานสีพ่นด้วยโป๊เหลือง
ก็เหลือง
ครับก็เดี๋ยวจะได้เจอกันวิดีโอหน้าเนาะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ